สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่น้องชาวยูทูบนะครับเบิร์ดสุขุมทุกคนนะครับ มื้อนี้มาพบกับผมคือเก่านะครับในช่องแท็กตัว มื้อนี้อยู่ในหน้างานดันครับ พอกันในเวลา หกโมงแลงนะครับหกโมงกว่าๆ กำลังสิปั่นคันแท้นะครับ หลักดินไปแบบไกลครับพี่น้อง ฝากพี่น้องติดตามไอ้ช่อง Facebook แฟนเพจได้ไหมนะครับแท็กตัวแฟนเพจ หลังจากที่บ่ได้พอกันหลายมือเติบ <laughs> กลับมาพบพอกันอีกคือเก่านะครับ บ่ได้เอาบรรยากาศตอนขับรถเฮ็ดงานมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เอาตอนจอดก็ได้เนาะ ลากดินมาแต่พูนครับ เอาไปพูนบัดนี้ ที่นี่รับจบที่เอ่อ เจ็ดพันห้านะครับ ลากดินมาเต็มเต็มใบเลยนะครับ เป็นหกสอง อุ้ย ปั่นแล้วนะครับท่าน ปั่นมาแล้วเบิดแล้วท่าน ยาวไปหอดพูน กำลังสิปั่นขั้นเดียนนะครับ เอ็มหกสอง มือก็อยากสั้นๆดีล่ะเพราะตกแรงมากหันบ่ได้ถอดบ่เป็นจังได บ่ได้เอาไม้ ไอ้นี่มานำครับ พาพี่พาน้องมาชม บรรยากาศซื่อๆนะครับก็เลย มาถ่ายตอนเหตุการณ์ให้เบิ่งครับบ่มีคนถ่ายให้นะครับ ก็สิให้ผมทั้งคืนทั้งขับรถทั้งถ่ายคลิปมันก็เอ่อมันก็ยากยากเนี่ยนะครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายนะครับ เอ็ม หกสอง เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งซื่อย่านพี่น้องคิดฮอดสนุกว่า มีพี่น้องครับเพิ่นถามเขามาว่า เฮ็ดจังไดมันจังใบมีดดันดินจังสีเงานะครับก็คือบ่ต้องไปแต่งอิหยังเพิ่มนะครับพี่น้องครับ งานหลาย เงาแท้ <laughs> บ่ได้กวนตีนนะครับบอกอีหลีเลยแหละคันงานมีดุดมีดันก็ได้อันนี้แท้ครับได้เงางามแท้ล่ะบ่ต้องสืบเลย มันสิค่ำสิมืดแล้วครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากพี่ฝากน้องนะครับเอาไว้เพียงส่ำนี้นะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ผมก็สิกลับบ้านแล้วล่ะ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหกชั่วโมง สำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ